รักพลัก
อ่า
โทษทีขอบคุณมากครับ
พลักแบดพระราม
แบบนิ่งๆหน่อย
นิ่งๆอืม
อ่า
สาวหวาน
เออเหมือนมุนินกับมุตา
เฮ้ย
กาสลองสองปี
กาสลองกับสองปี
ยังไงครับแกซองซองปี แสดงครับ
กาสลอง
นี่กาสลอง
เฮ้ยเธอ เธอกาสลองใช่ไหม กาสลอง
ซองปี อ่ะ กาสลองซองปี
มันพูดอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งซองปี
น้องเฮาเฮาจะกินแกงหอย
แกล้งหอยเป็นยังไง
มันไม่ได้ถามแบบนี้ กา กาสลองไม่ได้ถามแบบนี้เธอเอาใหม่อ่ะ
ขอ dialogue ใหม่ครับ
อะไรนะ
มันพูดว่าอะไรความจริงอ่ะ
dialogue
กะ
อ่ะอ่ะกาสลองกับซองปี
มันพูดว่ากาสลอง
ฉันไม่ดู
เอาไม่ดู
เฮาเนี่ยจะกินแกงหอยวันนี้
แสดงเป็นสอง character ให้คุณผู้ชมได้ดูครับ
เดี๋ยวทำไมกูต้องทำ นี่คือนักแสดงไม่ใช่หรอ
ครับ
เธอคือนักแสดง
นี่นี่ผมโยนให้ไงผมโยนให้ใช่
หรอเธอมีคุยกันไหมในพารากับพรามเขามีคุยกันเองไหม
มีครับมีครับ
เขาคุยกันไหมยังไงบ้างที่เคยที่ผ่านมาที่ถ่าย
คุยกันว่า คุยกันเรื่องเรียนพิเศษ เรื่องเรียนพิเศษใช่ใช่ระหว่างเออระหว่างว่าแบบเออไม่ชอบครูเรียนพิเศษคนนี้นะเราเปลี่ยนคนไหมอย่างเงี้ยเออมีความตีกันเล็กน้อย
เออดูน่ารัก อืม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  อืมอืมอืม คือความคิดไม่ตรงกัน
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วก็มีความได้เดี๋ยวจะต้องได้มาเจอกันแหละทั้งคู่ถูกปะว่าแบบคนนี้ก็ต้องได้เจอพลักกับพระรามแล้วก็ต้องมีความไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเขาไปตรงไหนตรงไหน
นั่นแหละ สับสนนะมีความสับสนเล็กน้อย
ซึ่งทรงผมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะ ทรงผมเหมือนกันปะ
ทรงผมเหมือนครับเหมือนเหมือนกัน
เหมือนเหมือน เหมือนกันทุกอย่าง
เธอทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเหรอ
แต่แค่พระพระลักษณ์ใส่แว่น
แล้วก็ ใช่พลังใส่แว่นพลังไม่ใส่
อ่าแล้วก็เราแล้วเราก็คือจำไม่ได้เราก็คือจะจำไม่ได้ว่าคนนี้คือคนนี้คือพระรามแฟนเราเหรอเนี่ย
แฝดละครแฝดละคร
จำได้
อยู่ๆก็จำไม่ได้
จำได้คนเนี้ย character เขาแบบจำได้ว่าคนนี้คือคนนี้ใช่
อ้าวเหรออ้าวคือทุกอย่างที่ฉันพูดมาคือผิดหมด
ถ้าคนสำคัญน่ะ
เขาเป็นคนสำคัญรักแค่คนนี้มองแค่คนนี้เลย
ถ้าคนสำคัญเออ
เขาเขาไม่ได้ใช้การมองพี่เขาใช้ความรู้สึก
เขาใช่
เออ
นะ
เลยรู้
นะ
ถ้าคนสำคัญจริงเขาไม่ว่าจะอะไรก็จำได้อยู่แล้วถ้าคนเขา
นะครับ
อืมอืมอืม
สำคัญ นะครับ
อืม
ก็คือจำความ
แม้ไม่ใช่คนโปรดของคนเขา
ขอกีตาร์
ลิขสิทธิ์ค่ะ
ลิขสิทธิ์
กีตาร์
<laughs> ลิขสิทธิ์จับเลยนะคะ
ยังครับยังไม่ถึงเจ็ดคำ
อ่า
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
น่า
ครับผม
character เรา character เราเป็นไงบ้าง
อ่าของผมจะเป็นอ่าสไตล์แบบเป็นผู้ชาย
ใช่เธอเล่นเป็น
จะออก
อืม
ผู้ชาย เล่นเป็นผู้หญิงเหรอวะ
อย่าพึ่งสิเขากำลังอธิบาย
ก็คือ
อ๋อโอเค
character อ่า
ก็คือจะเป็นแบบออกแนว bad ใช่ปะเป็น bad
อ่าใช่ bad boy
แบทแบทซึมา
เจ้าชู้
playboy
รุเหรอคะสีดำ
playboy playboy
แบทแบทซึมารุรู้จักแบทแบทซึมารุไหม
ไม่
หันไปทางนี้หันไปทางนี้ถ้าไม่ได้ก็หันไปทางนี้
น่ารักอ่ะเด็กเด็กรุ่นนี้คือไม่รู้จักอะไรเลย
เป็นเป็ดเป็ด
เธอเป็นแบทซึมารุเดี๋ยวฉัน insert ภาพตรงนี้เลยแบทแบทซึมารุเธอลองชี้ดิแบทแบทจะขึ้นมาอ่าแบทแบท
อืมขึ้นตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็ขึ้น
อันนี้คือไปหนักที่ editor นะ
อันนี้คือแบทแบทรู้จักแล้วเนาะ
โอเค
อืม
ตัวดำๆอืม
ครับก็
อ่ารู้จักก็ได้
ก็จะเป็น bad bad แนวออกเป็นเจ้าชู้แล้วก็คือชอบคนอื่นไปเรื่อยอย่างเงี้ย
เพย์บอย
อืม
ครับแล้วก็เวลาอยู่กับเพื่อนๆจะเป็นคนแบบเฮฮาจะพูดเรื่อยๆแต่ว่าถ้าอยู่กับคนอื่นที่แบบเราไม่รู้จักเงี้ยเราจะเป็นคนแบบนิ่งๆคูลๆไปเลยแบบ
อืม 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 อื
อืม
keep look แบบยิงๆไปเลยอะครับ
ม อืมอันนี้เรื่องจริงหรือว่าในละคร
ทั้งคู่เลย
นะ
<laughs> ได้
ได้
ได้เนาะเออแต่ในเรื่องเธอก็พูดไม่หยุดเลยนะ
บอก
พร้อมตั้งแต่ตอนอีตอนรอ อี พี หนึ่งเป็นต้นมาเธอก็ยังพูดไม่หยุดเลย
ก็เอ่อเหมือนประมาณเรื่องแรกกับเรื่องสองอ่ะผมเป็นตัวชงเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวชงที่
อืม
ไปถึง
น้อยกว่า
เนี่ยจะเล่น
จะเล่นจะเล่น
ไปละไปละ
หมายถึงละ อืม
เธอจง
ต่อครับต่อต่อต่อ
เป็นตัวชงที่แต่ว่าเรื่องแรกกับเรื่องสองก็จะเป็น ส่วนมากจะไปหนักตัวชงจะไปหนักทางยี่หวา
อ่า
เอ้ยผมผมผมจะเล่าอะไรให้ฟังผมเห็นเรื่องที่สองเนี่ยเขาชงเก่งมากเขาชงแบบโอ้ยยกประจำเลยยกแบบ
เออ นั่นมันซีนในผับ
อ่ายกประจำ
อืม
ถ้าไม่มีใครเล่นเมื่อกี้ dead air ทุกคนเงียบหมดเลยฉันเล่น
จิบจิบจิบ
ฉันเล่นคนเดียว
วอนคนดูนะครับอย่า
ฉัน
dead air กับผมนะ
อะยังไงยังไงอะแล้วไงต่อ
แล้วก็เอ่อ
จบยัง
ถึงไหนแล้วนะ
ถึงไหนแล้ว
<laughs> ถือว่าเป็นคนบอกว่าเออเฮฮาเออเป็นตัว
ตัวชงให้เพื่อน
ตัวชงครับแล้วก็
ชง อีพีหนึ่งอีพีสอง
อี พี หนึ่งกับ อี พี สองเนี่ยผมก็จะชอบชอบไปเรื่อยแหละพี่แต่พอแบบได้มาเจอคนคนหนึ่งอยู่ร้านน้ำส้มปั๊บผมรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
คนนี้แบบ spark joy อย่างเงี้ยเจอปั๊บ
เฮ้ยสปาจอย
อืมใช้คำนะ
เหมือนไฟดูดแม่เหล็กดึงดูดเข้าหากัน
ใช่แล้วก็แบบ
ยังไงนะฮะอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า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 
อะไรต่ออะไรต่อ
แล้วแบบเออ
เธอพูดไปเธออย่าสนใจพี่พี่เป็นคนแบบ react
สติไม่ดี
แล้วก็แบบ
สติไม่ดี อ่ะต่อ
พอเราไปเจอพระรามปั๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยนะคนนี้น่ารักเราต้องแบบเออ ด้วยความที่ว่าเราแบบ ไม่มีเป็นตัวเป็นตนสักทีอย่างเงี้ยพี่แล้วแบบเออตอนเราต้องมีเป็นตัวเป็นตนบ้างเพราะ
อืม ทำไมมันเหตุผลอะไรว่าฉันจะต้องมีแฟนให้ได้เหรอ
ไม่ด้วยความ ไม่ด้วยความที่ว่าเพื่อนก็แบบ
มันเป็นโกในมหาลัยเหรอ
อยากมีคู่
ใช่อยากมี
อยากมีคู่
อ๋อ
คู่แล้วก็แบบ
บ้าง
อืม
เออด้วยความที่ว่าเพื่อนเรามีคู่กันหมดแล้วแล้วเพื่อนก็แบบชอบบ่นว่าเฮ้ย
เออเออ อืมอืมอืม
เมื่อไหร่จะมี
เออเมื่อไหร่จะมีแล้วแบบหาเป็นตัวเป็นตนสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
ก็แบบเราก็แบบเอออยากความรู้สึกว่าอยากมีอยากมีแบบคู่กับคนอื่นเขาบ้างก็เลยแบบลองจีบเขาดู
อืม ทำไมไม่ลองจีบยี่หว่าดู
ไม่ได้นะ
จีบดิวจีบอะไรอย่างเงี้ย
จีบดิวมาเธอจะไปไลฟ์กับดิว
เออจีบฟาโลมะ
ในแบบใน
ถ้าจีบคนอื่นก็จะไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมา
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ตอบหล่อมากเลยครับจังหวะนี้
นี่ไง เออ เอออ่ะหลังจากนั้นก็คือเริ่มสานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆมีอะไร
เห็นว่า
ครับ
moment น่ารักน่ารักมีประโยคเด็ดๆที่พูดกันในเรื่อง
ก็มีซีนร้านกาแฟนะครับที่ที่
อืม
เขาไปเจอแฟนเก่าเขานะติวหนังสือกันอ่ะเล่าเล่าเล่า
อืม แฟนเก่าเธอชื่ออะไร
อ่าเจนฮะ
ค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ เอาไปสิโบค่ะเร็ว
โบค่ะ โบค่ะหนูชื่อโบมากับเจนแล้วมากับนุ่น
ลาลา
ยังไม่ได้นุ่นเลยอะ ยังไม่ได้นุ่นก่อนนุ่น
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่เป็นนุ่นเหรอ
เหนื่อยแล้ว
ไม่เป็นนุ่น
ขนาดนุ่นยังไม่มายังเหนื่อยเลย
ให้นุ่นไปบ้านอ่ะเจนมาเจอเจนเจนเป็นแฟนเก่าเจนคือเลิกไปแล้วถูกไหม
อ่า ใช่ครับ
อ่ะมาเจอเจนที่ร้านกาแฟแล้วไงต่อ
แล้วก็เอ่อเหมือนกับว่า
คือเธอไปกับเขาเหรอ
ใช่ผมไปติวหนังสือให้เขาแล้วก็ด้วยความที่ว่าพอดีแฟนเก่าผมมาแล้วเจอผมปั๊บนั่งอยู่กับพระรามอ่าแล้วเขาก็แบบเฮ้ยมาใคร
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
สงสัยอย่างเงี้ยพระรามก็แบบด้วยความที่ว่า ใครวะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหึงยังไง
หึงหวงไง
หึงหวงก็เจ้าที่แรงอะไรประมาณนั้น
พูดพูดพูดประโยค
อืม
ออก
เจ้า
แล้วเรามีสิทธิ์
เจ้าที่
ที่แรงวะ
อะไรไปหึงเขาอะ
เอ้าก็เป็นเมีย
เราเป็นแฟนเป็นแฟน
เป็นเมียเป็นเมีย
เป็นเมีย ถ้าใช้คำว่าเมียคือมีความได้
อ่า
<laughs> เออมีความเป็นแฟนคือมีความเป็นแฟนกันแล้วก็คือหึงหึงหวงเขาในใจเธอตอนนั้นเธอจะตอบเจนว่าอะไรถ้าสมมติเจนหันมาถามว่า
เป็นแฟนเป็นแฟนกัน ครับ
เธอชื่ออะไรนะเรื่อง
เฮ้ย
อ่าเหนือครับ
เหนือ
ผมเข้า dialogue เลยเนี่ย
เหนือ เอาหันมาก่อนดิ
อ่ะเอาแบบไม่เอาแบบเอาแบบความจริงก่อนเอาแบบชีวิตจริงก่อนอ่ะตอบแบบชีวิตจริงก่อน
อันนี้เป็นชีวิตจริง
อันนี้เป็นแฟนเก่า
อันนี้เป็นแฟนเก่า
อ่า
อ่ะ
เหนือเหนือมากับใครอ่ะ
อ๋อมากับแฟนเก่า เออไม่ใช่ดิ
ผิดคิวผิด dialogue มาแบบ ต้องมากับแฟนใหม่ดิ
เฮ้ยมันมันคือมุกนะทุกคนมันมุก
ตัดอะ
อ๋อเมื่อกี้มุกเมื่อกี้
มันมุกมันมุก
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้เล่นตลกเมื่อกี้ไม่ได้ขำเมื่อกี้ไม่ได้ขำอ่ะห้าสี่สามไปค่ะ
ครับ
เหนือ เหนือมากับใครอ่ะ
มากับน้องอ่ะ
แล้วฉันต้องพูดต่อไป
พี่ก็พูดว่าทำไมน้องหน้าไม่เหมือนกันเลย
ทำไมน้องน้องหน้าไม่เหมือนกันเลยอ่ะเหนือ
ไม่รู้ดิ
ก็ ก็พี่ที่ไม่ใช่พี่อ่ะก็เหมือน daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อพี่เข้าใจปะ เก็ตปะ เก็ตปะเก็ตปะ
ไม่เข้าใจ พี่โง่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะถ้าใน ถ้าในชีวิตจริง ถ้าในชีวิตจริงมีคนมาพูดแบบเนี้ยเราจะพูดกลับไปว่าอะไร
ไม่พูดก็ ดึงหน้าใส่
ถ้าในชีวิตจริง
ไม่พูด
อืม
มีคนพูดแบบเนี้ยเราจะพูดกลับไป
อาถามมา
เหนือ เหนือมากับใครอ่ะ
มากับน้องอะ
ผัวจ้ะ ผัว
นี่ชีวิตจริงเลยใช่ไหม
ชีวิตจริงแบบ
คำเพจปากใส่ให้มันให้มันนี้แต่ว่าพอพอเหนือหันไปก็
คุณพี่
จริตนางงาม
ค่ะคุณพี่
อืม
เออ
หนังพีเรียดมากเลยอ่ะ
เออ นอกจากซีนนี้เดี๋ยวมันก็จะต้องมีซีนกุ๊กกิ๊กอยู่เรื่อยๆ
อ่า
ใช่
มีความแบบเข้าคู่กันอ่ะเธอเขินกันไหมเพราะว่าเธอก็แบบมีความสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าเขินไหมผมรู้สึกว่าเขินมากเลยนะ
อืม
ไม่ด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้ชายไงแล้วแบบมาเล่นอ่าซีรีส์วายมาเล่นเป็นพวกแนวเพศที่สาม
อืม อืม อืม
ผมก็แบบด้วยความที่ว่าเอ้ยเราไม่เคยทำอะไรอย่างงี้กับผู้ชายมาก่อนไงแล้วแล้วแบบ เฮ้ยทำไมเราแบบมาทำงี้ปั๊บ มันแบบมันมันตลกตอนแรกมันจะดูตลกไงมันจะดูแบบขำกัน
อืมอืมอืม
อ่ะพี่รู้สึกไง
เดี๋ยวไม่เนี่ย
เขินเขินเขินจริงเขินยังเห็นได้ชัดฉันเห็นแล้ว
เออ
ก็รู้สึก มันเป็น ถ้าถามว่าเขินไหมมันไม่เชิงเขินครับมันเป็นแบบ
อืม ชอบเขาดิ
ชอบชอบชอบผมชอบนะเวลาเล่นอะไรกับแบบเนี้ย
อืม
ผมชอบรู้สึกว่ามัน
ออกมาค่ะ
ไม่
ออกมาค่ะ
ใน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 ตัวละครไงแล้วถ้าเราเป็นตัวละครไงมันรู้สึกว่ามัน มันไม่ควรเขินนะมันควรที่แสดงศักยภาพหรือว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าเออ
อืมอืม อืมอืม
อืมจริงๆเราก็ชอบ
อย่างนั้นไม่ไม่ควรเขิน ไม่ชอบ
ชอบแสดงแบบความหึงหวงใส่กัน
ชอบแสดงชอบ
ใช่ชอบแสดง
อืม
แสดงเออ
ใช่ใช่ครับชอบแสดง
เวลาจูบกันครั้งแรกมันรู้สึกไงบ้างกับการจูบผู้ชายเธอไม่เคยจูบผู้ชายกันมาก่อนถูกต้องไหม
อืม
เฮ้ย
หรือเธอเคยวะ
เราสามารถบอกได้ไหมพี่พูดตรงๆใช่ปะ
บอกได้
จริงๆแล้วยังเรายังไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้
สมมติว่ามันถ่ายไปแล้วเธอจะรู้สึกยังไง
ยังไม่ได้
มันต้องมีจูบอยู่แล้ว
มีมี
เธอจะรู้สึกยังไงเนี่ยเครียดแล้วพร้อมเครียดแล้วพร้อมไม่อยากจูบอ่ะ
ปล่อย ปล่อยวาง
ไม่รู้สึกผมถ้ารู้สึกแบบจูบไปรู้สึกแบบ
ตามตามตามอารมณ์
อืมตามอารมณ์ในซีนซีนนั้น
ในซีนซีนนั้น มันจะมีความฟิน
อืมชอบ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 
อยู่ในตัวถ้าอยากดูและรู้สึกยังไงก็ไปดูในซีรีส์นะครับไม่มีอะไร
แต่คู่ก่อนเขาบอกเขาบดจนจมูกบีแล้วคู่เนี้ยจะยังไงนะ
อืม อืม
จมูกทะลุ
เฮ้ย
จะอุ๊ย
ผมทะลุเลยนะครับ
หมอต้องเข้าแล้ว
คนไหนคนไหนทำศัลยกรรม
หมอ
หมอศัลยกรรมต้องเข้าแล้ว
ไม่
หมอต้องเข้าแล้วค่ะ
คลินิกต้องเข้าแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะซ่อมจมูก
<laughs> คลินิก
อืม
เดี๋ยวจะซ่อมจมูกเลย จมูกทะลุเลย
นั่นแหละ
จะยังไงดีคะจูบของคู่เรา
น่าจะดูดดื่มดั่งสายน้ำที่
อุ้ย
โอ้ ไม่หมด
ปากเปื่อยไหม
เออปากเปื่อยได้
สงสารเขาว่าเธอดูนะ
ซีดแล้วอะหอมอะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ดูดจน ลิปสติกหลุด
ใครทาลิปวะ
ไม่มีคนทาลิปสติกเลยสักคนเดียว
ลิปมันลิปมัน
อ๋อลิป
อ่าลิปมัน
ลิปมันลิปมัน
มัน
อืมอืม
อ่ะเมื่อกี้นะมิกคือปล่อยปล่อยจอยแล้วนะเมื่อกี้
เอออ่ะก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าในซีรีส์จะแบบเออสนุกสนานขนาดไหนแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นเป็นเกมที่เราจะกระชับความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองคน
อ่ะ กระชับความสัมพันธ์
ใช่ใช่ชื่อเกมว่า
ทายใจ เกมชื่อว่าอะไรวะแม่
ไม่
ไม่
ไม่มี
แล้ว
มีชื่อ
แล้วโยนไปโยนไปคนนี้ยังไม่ได้คิดเลยนะ
ไม่มีชื่อเกม
ตาใสเลยนะเนี่ยตาใสของจริง
ชื่อ ทายใจเอ่อทายทายใจ
อ่ะ
พร้อมเบนค่ะ
อ่ะลักษณะเกมมันเป็นยังไงคะไหนอธิบายคร่าวๆครับ
ก็คือมันจะมีสองหมวดสองคนต้องตกลงกันว่าจะเลือกหมวดไหนเป็นหมวดนักแสดงกับหมวดวิศวะนะคะแต่ว่าคำใบ้เนี่ยเราห้ามใบ้เป็นคำในนั้นแล้วแต่และที่ยากก็คือเราต้องใบ้ทั้งหมดเป็นวอลแหวน
อืม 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 อืม
ว้าว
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 อู้ อะไรอย่างนี้
วิบวับ
คนแพ้จะโดนทำอะไรครับคุณแม่
อืมอืม
โยน
อ่ะสำหรับคนที่แพ้นะคะก็จะต้องทำการพูดอวยอีกฝั่งหนึ่ง
อย่างเช่น
อวยแบบว่าไม่อวยแบบว่าไม่ต้องเป็นเรื่องจริงก็ได้
อย่างเช่นครับ
อวยแบบอื้อหือแบบพี่ก็สิบพี่ก็สิบสวยมากเลยอะค่ะคือตอนนี้ขนตาพี่อะค่ะเรียงเส้นเหมือนแบบหางนกยูงที่แบบว่าปลูกเลี้ยงขึ้นมาแบบโอ้โหแบบโดยพื้นที่เป็นพื้นหินอ่อนนะคะพี่ก็สิบค่ะแบบสวยมาก
โอ้โห นั่นมันนั่นมันขนตาหรือร่มเหรอพี่
นี้
ลิปสั้นนี้ไป
เออ
Mission complete นะครับ
นะคะซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าเป็นการลงโทษหรือเป็นการเล่นกันเฉยๆเหมือน
นะคะ